ฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้วมาหา ฝันเห็นคนรักที่เสียชีวิตไปแล้วมาหา ความฝันนี้บ่งบอกว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณจะได้พบเจอ หรือรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ ได้พบปะคนจำนวนมาก หรืออาจจะเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ทำให้คุณไม่ค่อยพอใจนัก ขอให้ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุช่วงนี้ให้ดี อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต ขอให้คุณใส่ใจคนรอบข้างตัวเป็นพิเศษ หากต้องทำงานหรือพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ให้มาก แล้วท่านจะเมตตาเอ็นดูคุณ รวมไปถึงคุณจะได้รับการสนับสนุนหรือช่วยเหลือ ทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือได้รับความเจริญก้าวหน้าค่ะ การเงิน หลังจากวันที่คุณฝันห่างไปประมาณ1เดือน คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภ ได้รับเงินทอง สิ่งตอบแทน หรือส่วนแบ่งจากการงานของคุณที่คุณทำอยู่ในขณะนี้ ส่วนสภาพคล่องการเงินในมือของคุณ ช่วงนี้รายได้อาจลดน้อยลงไปหรือหดหายไปบ้าง แต่ไม่ถึงกับฝืดเคืองอะไร โปรดใช้เงินอย่างระมัดระวัง ให้มีสติในการใช้เงิน โปรดอดออมและเก็บเงินบ้าง การงาน อาจจะมีปัญหากับการทำงานเป็นทีม ปัญหาจะลามไปจนถึงการแตกหักกับเพื่อนร่วมงานได้ คุณอาจจะมีปากเสียงกัน เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก ความรัก คนโสดช่วงนี้โปรดอย่าคิดมาก ขอให้คุณใช้ชีวิตของคุณไป หาความสุขให้ตัวคุณเอง อย่าเพิ่งเปิดรับคนใหม่ๆ เพราะดวงการพบรักช่วงนี้ยังไม่มีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ห่างจากคนรัก อาจทำให้คนรักของคุณไม่ไว้ใจ โปรดพูดคุยกันดีๆ ไม่เช่นนั้นอาจทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เลขนำโชค 0 1 2 3 8 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ